อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกับเกมเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือผมทำการขยายและผมก็จ้าง พนักงานโง่ๆคนนี้มา ผมก็นึกว่ามันเป็นช่างสร้างเปล่า จริงๆมันเป็นพวกเก็บอุปกรณ์อะ บ้าบอคอแตก อ่ะ เอาไป ยังไม่ได้ย่าง โอเคนะ รอก่อนนะ ฉันรู้ว่าเธอหิวนะ ใจเย็นๆ กลิ่นเหม็นกัน ยิ่งลูกค้าเยอะก็ยิ่งแบบ รู้สึกนะ ว่านายหิวใช่ไหม หรือเปล่า ไม่ล่ะ คือเราก็ต้องสร้างไอ้นั่นเหมือนเดิม ซ่อมแซมของต่างๆ อันนี้ปกติสุขดี อันนี้พังไปหน่อย ใช้งานหนักพวกจักรยานเนี่ย นี่คน ยิ่งดาว เอ้ย VIP มาแล้ว อย่างหรู เอาละ standard นายเป็นไรน่ะ ชอบใช่ไหมล่ะ VIP ใช่ไหม ค่อนข้างชื่นชอบ ขอซ่อมกันนะ โอ้ ต้องการอะไรอะ โมโห อย่าเพิ่งโมโหเจ๊ อ๋อไม่ล่ะ เก็บไงวะ เอาไป อ้าว ทิ้งเลยเหรอ โอ้ คุณพระ เดี๋ยวขอดูเสื้อกันนะ ไม่มีอะไรทิ้งไว้ อันนี้ปกติดี การมีพนักงานทำความสะอาดก็ดีเงี้ย คนเก็บนี่ก็พอช่วยได้ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวนะ เราเก็บถูกด้านใช่ไหม ใช่ ถูกด้านละ โอเค ประมาณนี้ คนมาเล่นกันเยอะเหลือเกิน ช่างซ่อมมาก็ได้ไม่ใช่ช่างซ่อม เจ๊กนานไหมเจ๊ โอ้ คน standard ชัวร์ ขอ VIP ได้ไหม หน้าหล่อแบบนี้ VIP ชัวร์ นั่นไง รู้สึกว่าไอ้หน้านี้มันจะเป็นแบบอย่างนี้นะ VIP อ้าว มาสมัครแล้วก็จากไป วัด แต่ไม่เป็นไรเรามีแบบคนเก็บของใช่ไหมล่ะเราก็จะ ซื้อของสิ คนเก็บของก็ต้องแบบ ไอ้ที่ยกแบบเบิ่มๆ ที่ยกแบบดีๆ ต้องการโปรตีนเช็คได้ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ refill เราซื้อของมาตุนเต็มที่ ดูเขาชักเยอะอ้าวอด นี่รอยตีนเพิ่มขึ้นมาแล้วมันทำความสะอาดหน่อย standard มาคิวเพิ่ม VIP มา ต้องมาแล้วนะหนุ่ม VIP เห็นหน้าคุ้นหน้าที่คุ้นเคย <laughs> มีการเดินหนี เฮ้ยผู้หญิงนี่แจ่ม จัดว่าแจ่ม อันนี้ก็นะ ทีวีล่ะไม่เห็นทำแปะอะไรได้เลย เราอาจจะต้องเปลี่ยนที่ตั้ง ไว้ต่ำๆ Add Inventory ไม่เห็นทำอะไรได้หรอทีวีซื้อมาทำไมเนี่ย ตั้งแพง เอาเป็นพวกแบบสโลกงสโลแกนดีกว่า อันนี้คือแบบ พื้นหรือว่าอะไรกำแพงอะ ไม่รู้อะ แต่อยากได้เครื่องนี้ชะมัดเลย โอ้ยหิว โปรตีนเชคเหลือเกินอ่ะเอาไป ลูกค้าใหม่มาอีกแล้ว เกมค่อนข้างวนลูปนะเกมเนี้ย เดี๋ยวหน้าหลอกก็โผล่มา ไปเช็คของ เครื่องนี้โหมงานหนัก จักรยานนี่แบบหนักหน่วง ต้องการขนมปังได้ มีเตรียมไว้แล้วขนมปังค้างคืน เอาไป หน้าเป๊ะ หุ่นเป๊ะ กล้ามท้องอย่างเป๊ะ โอเค กระตุกกระตุก คนเยอะเกิน เอาไปยิมเราก็จะมาเล่นตรงลานสาธารณะตรงนี้ ก็จะเป็นของโง่ๆ แต่ยังไม่มีใครมาเล่นบาสเลย ในวิวกลางคืนมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ คิดถึงสไปเดอร์แมนเลย ตึกสูงเยอะเหลือเกิน เรากลับบ้านเราตอนนี้ได้ปะวะ ลองดูดิ เลเวลคือแบบขึ้นยากมากเกมเนี้ย และหมาเราก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ อ๋อนี่ไงหมา ตายแล้วมั้งเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ น้องน่ารักแต่น้องไม่ยอมมากินอาหาร ไม่รู้ละ เข้าบ้านนอนแล้วเว้ย ยังนอนไม่ได้ต้องปิดยิมก่อน บ้าบอ มันก็อยู่ในบ้านได้ปะ นอนไม่ได้ โต๊ะนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องกลับไปปิดยิม และอย่างมืด เราเลี้ยวออกซอยนี้ได้ไหม จะเอที่นี่ที่ไหนนะ เกมเมตา เฮ้ย เฟซบุ๊กอะ มันเหมือนจะไปได้ทะลุซุกซอกซุกซอย แต่บังเอิญมันเป็นกำแพงอากาศ มันมีคนออกมาแล้วเนี่ย ผมอยากจะซื้อตรงเนี้ย เห็นมันเดินทะลุกำแพงวาร์ปกันไป แคนคุณไม่สามารถปิด นั่นก็ อ้าว วันแรกปิดประตูได้ ทำไมวันนี้ปิดประตูไม่ได้วะ